วันนี้มาจัดงานแต่งริมทะเลนะคะ นี่วันนี้เฮียการเป็นคนจัดการเองเลยทุกอย่างเลย นะคะ เฮียการเป็นคนจัดดอกไม้เองนะคะ งานแต่งริมทะเลที่หัวหินนะคะ ใครอยากจะใช้บริการนะคะ ก็ฝากนะคะสำหรับท่านที่อยากมีงานแต่งงานริมทะเลสวยๆนะคะ เราฝากร้านของเราด้วยนะคะ ร้านเช่าชุดคุณมนหัวหิน สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า แปด หนึ่ง สาม ห้า เก้า นะคะ รับจัดงานแต่งงานริมทะเลนะคะ ชายหาดหัวหิน พร้อมด้วยอาหารเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็บรรยากาศสวยๆนะคะ มีชุดแต่งงานนะคะ มีชุดแต่งงาน เอ่อ รับจัดซุ้มดอกไม้นะคะ แล้วก็ เอ่อ อาหารต่างๆนะคะ นี่คือแขกที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ เรามีอาหารที่เป็นอาหารซีฟู้ด อาหารทะเลด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้อยู่ในคอร์สนะคะ อยู่ในคอร์สของเรา ซึ่งโปรโมชั่นที่มนจัด มนจะจัดโปรโมชั่นนะคะ แต่ละเดือนนะคะ ไม่เหมือนกัน ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้งานแต่งงานริมทะเลสวยๆ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจร้านเช่าชุดคุณมนหัวหิน หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก ห้า แปด หนึ่ง สาม ห้า เก้า นะคะ อาหารก็จะค่อยๆออกมาเรื่อยๆนะคะ เมนูอาหารก็มีให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะอาหารที่เป็นอาหารซีฟู้ด อาหารทะเลที่เป็นอาหาร เอ่อ ทะเลสดๆ ที่เป็นอาหารที่เกี่ยวกับซีฟู้ด ทะเลรับประกันเลยนะคะว่าทะเลสดแน่นอนที่นี่นะคะ อ๋อ อันนี้เป็นชุดแฝดเลย <laughs> อ๋อ สวย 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 เนี่ยค่ะ เป็นดีไซน์ที่เฮียการเป็นคนจัดการเลยนะคะ ซุ้มสวยๆวันนี้ เจ้าบ่าวดูยิ้มแย้มและอารมณ์ดีมากนะคะ เจ้าบ่าวแฮปปี้มาก นี่เฮียการไหมคะ เฮียการอยู่ เฮียการอยู่หลังรูปเลยเนี่ยค่ะ เพราะว่าเฮียการเป็นคนจัดการงานในวันนี้นี่ต้องยก เอ่อ คุณงามความดีให้นางเลยนะคะ ผู้อยู่เบื้องหลัง วิวที่ทะเลสวยมากๆนะคะ เป็นวิว อันนี้คือเรียกว่าเขาตะเกียบนะคะ แล้วก็นี่ก็จะมีชายหาดที่ เอ่อ โซนด้านหลังจะเป็น อันนี้เรียกว่าเกาะสิงโตนะคะ เกาะสิงโตจะเหมือนสิงโตนอนหมอบ ตรงนี้จะเป็นเกาะเต่านะคะ เรียกว่าเกาะเต่า ด้านหลังจะเป็นโซนชายหาดที่สามารถที่ลูกค้าเนี่ยสามารถจะนั่งเรือนะคะ นั่งสปีดโบ๊ท บานาน่า บานาน่าโบ๊ท ขี่ม้าได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวให้มิดูหน้าตาเมนูอาหารของเราวันนี้ อ่า ก็จะมี เอ่อ วันนี้ลูกค้าสั่งก็จะเป็นเมนู signature ของที่ร้านนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ พวกไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ มีผัดไทย มีต้มข่าไก่ ต้มยำกุ้ง แล้วอีกอะไรอีก ไม่แน่ใจ นะคะ หลากหลาย อาหารทะเลสดๆ
ตรงนี้หรือว่าจะทานชิคๆไม่ต้องใช้ลำโพง
หือ มาเปิดเพลงชิลๆไหมล่ะ หรือว่ายังไง เอามาไหม เอามาตั้ง เพราะๆชิลๆหน่อย อืม คลอๆ เดี๋ยวมีเดินไปถาม เออ เอามาเลย เอามาเลย